คนที่ทำงานที่เดียวกับคุณหรือทำธุรกิจร่วมกันกับคุณเขากำลังแอบชอบคุณอยู่นะคะเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณนะหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันกับคุณอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะเออมีโอกาสเหลือเกินนะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าลูกน้องของคุณก็ได้มีโอกาสเหลือเกินว่าตอนนี้กำลังแอบชอบคุณอยู่ แอบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าทำงานร่วมกันนะหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันนะทำกันไปทำกันมานะคะหรืออาจจะทำงานแบบเรียนร่วมกันก็ได้นะเรียนร่วมกันและทำงานกลุ่มร่วมกันอะไรต่างๆนะคะเออทำร่วมกันไปทำร่วมกันมาบางครั้งบางทีเหมือนมีความคิดขัดแย้งกันก็จริงหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างก็จริงนะแต่ ดูเหมือนกับว่ายิ่งทำงานร่วมกันยิ่งสนิทสนมกันยิ่งมีความรู้สึกดีๆต่อกัน เป็นไปได้ว่าเขาแอบชอบคุณอยู่แล้วก็ยังไม่รู้หัวใจตัวเองด้วยนะดูเหมือนมีความสับสนว่านี่เป็นความชอบหรือที่คุยกันเนี่ยมันแล้วทะเลาะกันหรืองอนกันบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยมันแค่รู้สึกสนุกดีหรือว่าจริงๆแล้วเขามีใจ เขาสับสนในตัวเองอยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้แต่ต้องบอกเลยว่าเขาอะรู้สึกชอบคุณเขาให้แล้วเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเพื่อนร่วมงานนะเพื่อนที่ทำงานกลุ่มเดียวกันที่เรียนด้วยกันหรือว่าคนที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคุณกำลังแอบชอบคุณอยู่กำลังแอบรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ สนใจในตัวคุณคุณอยู่แล้วก็สับสนในหัวใจมากๆเลยนะว่ามันเกิดอะไรกับหัวใจ นะดูเหมือนกับว่ามีมันมันทำให้ ยิ่งคุยกันยิ่งประสานงานกันยิ่งดีลงานร่วมกันยิ่งมีความรู้สึกดีๆหรือรู้สึกพิเศษกับคุณมากๆจนสับสนว่านี่คือความรู้สึกดีๆจริงๆหรือว่ามันเป็นแค่ความรู้สึก แฮปปี้มีความสุขทั่วไปเออดูจากพลังงานตรงนี้นะ วันนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาแอบชอบคุณอยู่นะจ๊ะเออมีคนแอบชอบอยู่นะจ๊ะเออเนาะโอเคใครแล้วทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ